ฉันบ่อยากอิ่มไปได้กับเรื่อง
จอยย้อนเขาจอยย้อนเขาเจ้าอะไรเนาะ
มาจ้าพี่น้องกินข้าวจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้
สวัสดีจ้ากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ
แต่มันแซ่บแบบนัว
เฮ้ยขนาดบอก
จ้า อืม มาพี่น้อง เป็นยากูวูบบ่ อืม
ๆดึกค่ะ
หนาวฝนติดภาพให้ฝน
เดี๋ยวพี่น้องเอากิน
เอา
เห็นไหม
ข้าวแล้วจ้า
อีหลีนี่
อืม
มันฝนตกแล้วมันตาย
ย่ามนี่มันสิตายบ่
สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้อง
ตายคือเก้า
มันตายย่ามแรงมันด้วย
ไม่ไม่นาน โอ้ย
อาบน้ำยังว่าย่ามเขาสิกินนั่น
อาบอีกเลย
ต้องหันเปียก
คุณอาจจะเหม็นไหวไก่
อืม
คือไว้ไก่จะสะอาด
มาการโลด
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
เป็นอยู่ หลายคน ไก่ขออนุญาตนั่งเซ็นเตอร์ด้วยจ้า กินแล้วเด้อทางนี้นะเด้อ เป็นอะไร
เจ้าให้รถ
วันนั้น ข้าวเย็นแล้วนี่ได้จงมาให้
หยิบไปเลยเจ้าให้โลดอยู่จ้ะ
กินถ่าบ่คือถ่ากินเด้อจ้าเบิดแล้ว อีกจักหมากนี่นะหืม
ที่ที่หมานะ บาเพชร
อืม ฝนตกแล้วเพราะว่า ฮ้อนลีลอพี่น้องโอ้ย หมายความว่าแนวใด
มันยังสิมาเติม
แบบนี้เขาเอางอก ตกมาใส่แล้วกระเดะ
ฝนกระตกจะคาห่วยมากกว่า
ตกเป็นในบรรณวาพ่อเนาะ
มันว่าเกี่ยวก่อนแล้วก็มันใส่ก่อน
หน้าน้อง หน้าน้องปืนนะก็แต่ลิ้นๆแบบ
มันน้ำพองทางเลยตกเลย
ว่ามันมาเป็นโงนเนาะค่อยๆมาเฮ้ยนาวาอีแล้วอ่ะ
แล้วปั้นเขาไว้สะอาดนะ
วันนี้
มือนี่ฮะ
ทำเอง
ทำเอ๊ะ
อืม
ทันเยอะ
อืม
ถือทันเยอะ
อืม
เธอเดียวกันแล้ว
เดี๋ยวแจ็คสอบ
เก้าเจ็ด
เข้าไป รูปเนาะอย่าแล้วก็ยังได้เท่าไปเท่า
อืม
วีดหน้าน้อยเดียวอะนะ
กับ
อืม
รูปได้ไหม
รูปใจ
รู้จังได้เบิ่งเขาแล้วมันเป็นแบบสองสามชั้นเขาแล้วมันไม่ยกออก
เพราะว่าเขาเจ้าเลยเดินสามสิบปลาย
แต่เก้าแล้วได้สามสิบ
หน้าจำนั่นได้เท่าเจ็ดอ่ะว่ารูป
อืม
เอาแต่เก้าก็ได้สามสิบเลย
มามาแล้วมาแล้ว
ไม่เห็นหน้าทงเดียวบอก
สอง ไปหน้าลงไม้เนี่ย
สองคนเห็นเห็นต้องทงหมดแล้ว
อืม
ชาวบ้านน้ำบอก
สอง อืมเข้าบ้านสองกับสามโมง เออมันสิลง
เออ
เออมันสิลง
เดี๋ยวมันก็ลงไว้อยู่แหละ
ชิม
โทรมาเอิ้นนะ คือว่าจะมาจ่อยลง
ฮะ
อืม
มันดูเป็นแนวอื่นคำใบมัน
อืม
ดีเรา คำใบตะกี้โอ้ย
พอมันนะ
หาหมูหน่อยมาขายจะมาแล้วหาเลี้ยงหมูแบบเล่าแล้วหามาให้
คือกันกับไอ้แขกอย่างนั้นเนาะ
อืมเป็นยิ่งเป็นตัวแม่แบบนี้
ใช่ผมแน่
แขกกับเก่งกันดีนะ
ทางผมก็ ก็เบิ่งคลิปแม่ซ้อน
ฮะ
เบิ่งคลิปคุณแม่ซ้อน
ใคร
เมื่อคืนวะ
เป็นอะไรเป็นยาเบิ่งไปถึงเลย
ถามเราตุ๋ยนะนะทุกคน
อืมตัวหูมัน
เบิ่งคู่มือเนี่ยเนาะ
ติดตาม ทุกช็อต
เมื่อให้เราอยู่บรรณบอลไหมสอน
อืม
ทำมาเลยออกซอง
บ่ เรื่องเล่านะมั้งเราบริตามแต่ว่ามันเด้งแล้ว
เคยกดเบิร์
เขาเคยเบิ่งเลย
เราเคยเบิ่งแล้ว
แม่สอน
ตำหุ่งนู้นนะวะ อร่อย
โอ้ย
เป็นได้ที่คนได้ยืนอยู่ที่กล่อง
นี่เกิดบ่ายโมงละ
เต่ามา
ตามมาบอก
ตั้งเขาหนักกล้องเลย
เห็นอยู่
ตั้งกินถ่าพี่น้องเอ้ย
จ่อยนั้นจ่อยนั้นเราตุ๋ยบีบไข่นะ
ทำไมนะ
อยากจะลงแล้ว
เป็นน้ำมันบริบีไปแล้ว
ตั้งแต่บ่ได้ใจเพิ่นน่ะเนาะ
อืม
มันกระจายออกเลยเลยได้หรือวะ
มันจะกำของเขาเหรอครับบอกให้กำนะให้บอก น้องนี่บอก
เพิ่นสั่งอันนั้นเขานำนั่น
อืมอืม
สั่งนำเลยเพิ่นซ่า เลยนั่งกับงอนมาเลยแล้ววะ
งอน
นอน
ต่างทางเลอ
มีการงอนอีกบ่
ต่างกันลุ่มบ่
เอาเฮ้ย
โอ้
มีคุณพี่แหละ เลิกกับปิดเจ้านามะ
มาแม่ตุ้ย
กิน
โอ้ยช่างฝนตกแล้วก็ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
มันจะมีมันจะคำแล้วพัดลมมาอยู่
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง โอ้ยปีกไก่
เออเราจะจบอยู่เลย
สบายดีทุกคน
มาทูเฮือนในเตือดเปียกเลย
มันจะมาอีกแล้ว
อืมมาแล้วไอ้โปอพอดี รอบสุดท้าย
แล้วเขาก็บอกติ๊บข่าวเขา
ว่านี่นะก็มันไปหาเฮ็ดในได้
มันมีดอกผู้ชายบ่ได้ปก
เอามันออกพอดีรอบ
นะไปเจ้าคือเฮ็ดแต่หมองเน่าบ่มีรอ
สู้คอยบ่ได้หาสู้คอยไปกดจีล้อ
สุดท้าย
โอ้โห แต่ว่าคุณกิโลพังว่าเพราะว่าผู้มาก่อนกระถาผู้มาน้ำลังกะหาเฮ็ด
คอยก็เข้าไปเจาะเบิ่งได้ในในหาดทางนี่แหล้ว
เห็นไหม
คือจังว่าเฮ็ดแต่ห้อยก้นกิโลข้างหัวพญายชุกนะกะ
เอาไม่ใช่นั้นได้ก้นเมื่อวานเมื่อชื่น
เอาให้ไหมครับ
ไม่ใหญ่อันนั้นคน
นี่ยัง
ไปใช้อีกแล้วเอื้อ
ใส่เลยน้ำกินนะว่าถ้าได้บ่
มากินจากกัน
นี่ว่าแค่นำมาจะไปกินบ่
ที่เราได้กินน้ำลง
ให้แข่งกับเขาก็แบบเองเนาะ ให้ไฟแข่งกับแบบเองเนาะ
ง่ายตัดก็ได้จะกินหา
จะไปถ่ายได้หายยัง
โอเคเลย
เสร็จอยู่ปิ้งไก่เบาซอน
แบบ
ปิ้งไก่นัวเนาะ
สูตรสูตรยังบ่
สุดนกกระทา
สูตรนกกระทาแม่นบ่
นกกระทาลายแนวใส่กว่านี้
ตาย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 
เมื่อยหาแนวใส่
ใส่ใส่ซอสหอยน้ำแม่นบ่
เนาะ ฝนตกมาผวาฮ้อน
จอบเขาได้เลยเนาะ
เออมา
ผู้บ่าวเจ้ามาล่ะ
สีขาว
สั่งกูมากิน
ข้าวเด้อ
กินข้าว
จะมาซาไป
เขาก็ออกไปว่าหันตลาดน้อย
ฮะ
ตลาดน้อยเขาก็ออกไปว่าหัน
อยู่แล้วเธอหนา
โดยโดย
จะมาสากว่านิดนึงเนาะ
โดยโดย
ร้อยหนึ่งเลยเนาะ
ง่ายไปหอดใช้ในชั่วโมงเลยจะอิ่มแหละ
พัดลมคือไปอยากฮอด
เอาเผื่อกันมาครับอิ่มอ่ะ
เปิดเจ็ด
ต้องมาเพกเป็นก้อน
เงียบ
เดี๋ยว
โอ้ย
ไก่แต่ห้าเจ้าตายเบิดบ่เออมันเป็นโรคบ่
อืมไม่ตาย
ช้อนเอาจานมาดูฮ้อน
เอายัง
จาน
พิษบ่เอาบ่
ไก่ปูบ่เนี่ย
ไม่รู้ก็แม่แห้ง
ใส่กระเทย
เป็นไงเรากูเอา ยา
เอาให้แข็งก
รสชาติเพิ่งกินตามอยู่
ตามตัว
ตามมา
ไม่อยากออกมาเนี่ย ร้อนจัง
เหลือมาเลยที่ฮัทตัว อ่ะตื่นมามันอยากกินอยากกินเบิ่งต่ำมันเบิ่งว่ะ พักว่ามันเหลือหมูกระทะมันกินหมูกระทะ
เอ๊ะเป็นยังพอแค่
น้ำเป็นไง
มีไงนักมวยขึ้นมาหรือไหม
ในบัตรหนึ่งเพื่อ
เบิ้ง จำนี้
บ่มวยได้มันห่อน
อาบน้ำมาจากเธอ
เคสบอกสู่ชีวิตขนาดบอก
อืม
ข่อยห่อนจนข่อยสิตายแล้วน้ำจะว่าได้ได้ข่อยทู่เฮือนตะกี้ก็จะเปียกกลากนะ สวัสดีจ้าไม่ได้กินข้าวจ้า
อืมเหลือเนอะ
เราก็ปิ้งไก่ตายห้า
ใส่สุดแดงใจวายลงเฟซอีกบอกเพิ่นก็สิสร้างรายได้วันนี้
คุณได้ว่าข่อยลงมาได้เป็นเด้อซอได้มาว่าเป็นแลนเดอร์
เอาอัน
ให้เราลง
เพิ่นเบ้า คุณปู่นะสัมผัสคุณปู่ด้วย เสียงคือไม่ตุ้ยๆแล้ว
จังมันอย่างกลางอย่างเป็นแหง
อืมสั่นบ่
นัวขนาดจริงไก่พวกนี้
กินมันนี้นัวหอนมืออื่น
เสียใหญ่จะเข่าคือหย่ำเป็น
เดี๋ยวเขาคอยนี่
แล้วลั่นลงไปแห้งๆกับมันว่าอยากคุ้งกัน
ของเจ้านะ
แข็ง
ไปทางตอนยังเขาเฮ้ย
ไปได้กินเขาไหม
ยัง
จะคือบ่น้ำซีออกมาไง
น้ำซีอยู่ในในยอกนี่ไปตั้ง
เอาแม่
เบิ้ง เบิ้งเลยเขาตั้งอยู่หัน
โอ้ยใหญ่เนี่ย มันคือทหารเนี่ยเพิ่นตัดตรง เป็นดอเด้อเพิ่นตัดส่ง
ก็ฉันลูกทหารลูกตำรวจ
เนาะ
เมียทหารบอก
เมว่าเมทหาร
เมธินวัฒน์
ไปว่าเป็นเมธิรวัตร
จ้า
หูจักเพชรกายากิน
บอกแล้ว ไม่เคยล่ะ
ถ่ายกินถ่ายตุ้ยๆเนี่ยจนอิ่มจัง
จะอิ่มเลยทางนี้นะ
ไอ้กินใจมัน
คนทำข้าวโพดค่อยแบบมีบ้อนเอาผ้าตังให้ซองแฟน
จาน จานจานจาน
ขอ
เฮ้ย เฮ้ยเนาะ
โวกเวกมีเมียเฒ่าน้ำเขาที่ละเทือกะเสียงอะโวกเวกโวยวายหัวที่จักยังไงแต่ละมือฮะ
เป็นอะไร
เงียบแน่ เห็นว่ากันเลย
บนนะคะ
อืม
เดี๋ยวมาให้จะเงียบให้ยังบัว
ถ้าเสงี่ยมไม่ใช่ฉันนะคะบอก
โวกเวกโวยวายอยู่ห่างกลัว
บ่ฮู้ว่าตะกี้นะ เพิ่นหากว่าเบิ่งคลิป
เจ้าหูบ่เบิด
ไม่ได้ว่าเป็น เอฟ ซี มันเป็น เอฟ ซี พะบายรับไม่ได้
บอแม่
อืมไม่ได้ในฮื้อเบิ่งเบ็ด
ตะกี้มาเอฟจีต่อไปต่อ
ตะกี้แห้งก็คือจะว่าโวกโวยวายกว่านี้
ต่อไปต่อมามาเอฟเจิง
อันนั้นในอันนั้นในจอในจอในนอกในนอกจอคือว่ามันสิสังเงียม
เขาเป็นอะไรเขาก็เป็นนั่นแต่บ่ได้สิมาตอแหล
เป็นตัวของตัวเองบอก
ไม่ซื้อมาเนาะ
บ่ได้เป็นนางงามนะคะ เนาะ
อืม
กระทบหรือเราอายบ่นะนะ
อ่า
มีผู้สาวจะมาเหงือกหมดมา
ฉันมีผู้บ้าไปแล้วแต่ละ
มีเราบ้านก็จะว่าอะไร
หน้าบ้านเลย
อืม
แต่เรียกน้องลูก
พ่อใหญ่น่ะเลิกมาซ่อมแล้วบ่
มีเด้ก็ยังสมัครแล้วยางไปแล้วนี่
ผู้บ่าวมัน เอาคนเดียวกันเนี่ยนะ
มันนี่
สงสัยได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่แวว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 เสียงไปเด้
ประเทศผู้สาวเพิ่นขึ้นมาแต่เกี่ยวข่าวหมู่บ้านนี่เพิ่นนั่งอยู่ตู่กูยกโป้
อืม
มันจะเป็นตาดำ
อันนี้คำบูชาคนอยู่นะมาหาเลย
เออ มาอย่างเงี้ย
ตับทำไมมันเหี่ยวจังเลย
โอ้ยบ่อยากเว่าใส่เมียจอนมาหาเมียนั้น
กินเลยครับ
แล้วเรามาว่าใจจัน
เอาเธอมาหลักมาปั๊บด้วย
จ้า
เต้นเต้นเต้น
โอ้ยฮ้อนแต่กระสูเพชรแต่กระสู
เรากับเขาไปกินเนาะ
มื้อนี้จมบอกคนตกอะไรห่อนเนี่ยจำอยู่นั่นแดด ทำไผ่ไหม้เอาเลย
เอ้าไอ้เนาะ
กินไม่ได้นะเว้ย
อยู่เอาเห็ดออกบ่ อยู่ว่าเอาเห็ดบ่
เอาเฮ็ด
เอาเหอะ
เอาจะเหงาบ่เลยเห็ดนะสักเหงา
เฮ็ดบดนะแล้วตัวนี้
นี่อ๋อ
ไม่ได้เบิ่งบ่
นี่นะ
โอ้ยแบบนี้มันฉีกงาม
แต่ว่าทางห้าวเจ๊กระโดดเตียวนะห้ามทางแดงไปทางห้าวน้องพายกันนะกันเอาจุ่มอยู่นะก็มาจิ้มนะดอกน้อยๆยำยอกนะ
บอลเก่า
ไม่ใช่
บอลเขาเก็บนะ
อืม
อืมอะไร
มาเขาเก็บ
ในแค่หัวล่ะ
พูดอยู่อืม
อืมครับมึงอ่ะ
อืม
บ่แม่น
ทางข้ามไปมือท้ายแล้วหัวแล้วไม่อยู่ดอกยำยอกในแคมที่แคมมาไปเลาะเอาเฮ็ดไผ่พี่อยู่ยำยอกตัวนี้ดอกนะย้ายบรรทัดเหยียบไปเลย
เออ เออ
อืม
เอ้ยมันมืดมากแล้วของงอนนี่ง่าย
ปีนี้เอ็ดซอยกันเป็นเจ้าเป็นเจ้าบ่ เพื่อเพื่อเพื่อแล้วไปซอยกัน
จักแล้ว ไปไหนกันมันไม่ได้เปิดเลย มีเพื่อนก็ไปเลี้ยงหมูแหละป้ามีผู้ก็ขับรถไป แล้วไอ้ตรงการโฮมกันแล้วก็แล้วแล้วก็
ไปอีแล้วอันนั้นก็ดี
มันไปแล้ว
คือจังว่าไปตอนนึงแหละลบมากนะไปไปอยู่ใช่
ไปลบมานะชอบตัวแล้ว
ตอน
ไปในละท้อนลงกระเถินได้เอ็ดบัตแล้วก็ได้สู้แต่ว่า
ตอนนี้นะ
ตอนพอลงไปตอนนั้นไปอยู่ใช่
บัตเลือกกับเอ็ดบัตตั้งแต่พุ่นนักไปบัตเลือกกับถอยไปบัตเลือกกับถอย เอาแล้วก็ไม่ตุนบัตกับ บืนแต่ว่า
วันนี้เข้ามีแล้วฉันก็ไปแล้ว
อืม
เขาจะไปเห็นพอน
นี่เลย ไป หน้าที่อะไรไป
อะไรพี่น้องพักผ่อนบ่เมื่อยบ่
อืม
พี่น้องเมื่อยเบิ่ง
พักสายตาก็เนาะพี่น้องเนาะพักสายตาไปก่อนเนาะอ๋อตามคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยล่มเหมือนเนี่ย
สวัสดีจ้า
อหย่าง มีเรื่องล่มนะ